สวัสดีค่ะพบกับครูทรายนะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาดูเกี่ยวกับการเตรียมสารละลายกันนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ เริ่มกันเลย เขาบอกว่าในปฏิบัติการทางเคมีส่วนใหญ่ก็คือในการทดลองส่วนใหญ่หรือในการทดลองต่างๆนะคะ เราจะใช้สารเนี่ยอยู่ในรูปของสารละลายนะ ซึ่งหน่วยที่ใช้เยอะนะคะสำหรับ การทดลองในระดับเราเนี่ยในระดับมัธยมเนี่ยจะอยู่ในรูปโมลาร์นะคะ เราก็เลยจะต้องเตรียมสารละลายให้ได้ความเข้มข้นแล้วก็ได้ปริมาตรตามที่เราอยากได้นะ ซึ่งการเตรียมสารละลายเนี่ยจะแบ่งออกเป็น2วิธีหลักๆด้วยกัน วิธีแรกก็คือเตรียมสารละลายจากสารบริสุทธิ์ สารบริสุทธิ์คืออยู่ในกระปุกอะค่ะ เป็นผงๆน่ะ เอามาชั่ง เอามาละลาย กับอีกหนึ่งวิธีนะคะ ก็คือนำสารละลายเดิมที่เป็นสารละลายที่มีความเข้มข้นมากนะคะ ตรงเนี้ยเอามาเติมตัวทำละลายให้เจือจางลงจนได้ความเข้มข้นที่เราต้องการ นะคะ มาดูวิธีแรกกันเลย วิธีแรกคือการเตรียมสารละลายจากสารบริสุทธิ์ ขั้นตอนหลักๆนะ คือนักเรียนต้องนึกว่าเราเนี่ยอยากได้สารละลายเนาะ มาเป็นสารละลาย อยู่ในขวดที่เก็บแล้วเนี่ย แต่ว่าเราต้องละลายออกมาจากสารในกระปุกนะคะ ดังนั้นเราจะต้องรู้ว่าจะต้องตักมาเท่าไหร่ จะต้องเติมน้ำปริมาตรเท่าไหร่นะคะ ดังนั้นเริ่มแรกนะคะ เราจะต้องคำนวณปริมาณของตัวละลาย ตัวที่เราต้องตักออกมาเนี่ยเรียกตัวละลายว่าเท่าไหร่ ชั่งนะคะ เราก็เอามาละลายในตัวทำละลาย แล้วก็ปรับปริมาตร ตรงนี้เป็นทักษะที่นักเรียนต้องฝึกนะคะ อาจารย์หรือครูที่โรงเรียนเนี่ยอาจจะให้พวกเราได้ลองฝึกทำกัน ตรงนี้ครูสอนได้แค่ทฤษฎีเนาะในการอธิบายเนื้อหาเบื้องต้นนะคะ ซึ่งในการปรับปริมาตรให้ได้อย่างแม่นยำ เราก็จะทำในขวดกำหนดปริมาตรนะคะ ตัวอย่างเช่น ถ้าต้องการเตรียมสารละลายโซเดียมคลอไรด์ เข้มข้นเท่าไหร่ที่ต้องการ เข้มข้น 0.02 โมลต่อลิตร ก็คือ 0.02 โมลาร์เนาะ ปริมาตร 250 มิลลิลิตร จากโซเดียมคลอไรด์บริสุทธิ์แปลว่าจากโซเดียมคลอไรด์เป็นเม็ด ซึ่งมีมวลต่อโมลหรือมวลโมเลกุลคือ 58.44 นะคะ กรัมต่อโมลตรงเนี้ย เริ่มต้น ต้องทำยังไง 1 คือเราต้องคำนวณว่าเราจะต้องตักมาเท่าไหร่นะคะ ก็ต้องหามวลของโซเดียมคลอไรด์ ทีนี้มวลของโซเดียมคลอไรด์เนี่ย เวลาเราหานะ เราก็จะต้องเอาความเข้มข้นที่เราอยากได้เนี่ยตั้ง เราอยากได้ความเข้มข้นเท่าไหร่ เราอยากได้ความเข้มข้น 0.02 โมลต่อลิตร ก็ตั้งเลย 0.02 โมลของโซเดียมคลอไรด์ ส่วนลิตร ทีเนี้ยลิตรอะเราอะรู้อยู่แล้วว่า 1 ลิตรมันคือ 1,000 มิลลิลิตร เราจะไม่เปลี่ยนแบบหลายๆขั้นตอนละ เราก็เปลี่ยน 1 ลิตรตรงนี้เป็น 1,000 มิลลิลิตรตรงนี้ได้เลย โอเคไหม ตรงนี้คือ 0.02 โมลาร์ นะคะ อยากได้ปริมาตรเท่าไหร่เอาปริมาตรมาคูณ อยากได้ปริมาตร 250 มิลลิลิตร เอาปริมาตรมาคูณ ดังนั้นมิลลิลิตรตรงนี้ตัด ตรงนี้ตัด ตอนนี้เหลือหน่วยโมลอยู่ แปลว่าเราอะถ้าจัดการตัวเลขปุ๊บอะเราจะได้โซเดียมคลอไรด์เท่านี้โมล แต่เราไม่รู้ไงว่าต้องตักมาเท่าไหร่มันถึงเป็นโมล เวลาเราตักลงมาชั่งเนี่ยมันเป็นกรัม ดังนั้นก็ต้องเอาโมลตรงนี้ไปเปลี่ยนให้มันเป็นกรัมนะ โมลมันอยู่ข้างบน ดังนั้นเวลาเราต้องการตักเนี่ยเราต้องเอาโมลไปอยู่ข้างล่าง ถามว่าตรงนี้คืออะไร ตรงนี้คือมวลต่อโมล มวลต่อโมลคือกรัมต่อโมลนั่นเอง กรัมต่อโมลของโซเดียมคลอไรด์คือ 58.44 นะคะ ครูก็จะเอา 58.44 กรัมตั้งหารด้วย 1 โมล เพราะว่ามวลต่อมวลแปลง่ายคือมวลเท่าไหร่กรัมต่อ 1 โมลนั่นเอง เพื่อตัดโมลตรงนี้นะคะ หน่วยที่เหลือจะเหลือหน่วยนี้ค่ะ เหลือหน่วยกรัมของโซเดียมคลอไรด์จัดการตัวเลขกันก็จะได้ข้อมูลออกมา ก็จะได้ค่าออกมานะคะ ดังนั้นเราจะได้ค่าออกมาว่าเท่าไหร่ ดังนั้นเราก็รู้ว่าถ้าเราจะ ต้องการความเข้มข้น 0.02 นี่นะ เราจะต้องเอาโซเดียมคลอไรด์มา 0.29 กรัม แค่นั้นยังไม่พอ อ่ะ เราตักมาเสร็จปุ๊บ เราก็จะเอามาละลายในน้ำกลั่นก่อน เอามาละลายในน้ำกลั่นนะคะ แล้วก็เทใส่ขวดกำหนดปริมาตร ทำไมเราปรับปริมาตรในบีเกอร์ไม่ได้ บีเกอร์ไม่มีความแม่นมากพอนะคะ ต้องเอาไปปรับปริมาตรในขวดกำหนดปริมาตรเพื่อได้ปริมาตรที่แน่นอน เพราะถ้าปริมาตรเพี้ยนความเข้มข้นสารก็จะเพี้ยนด้วยนะคะ ใส่ในขวดกำหนดปริมาตรเติมน้ำกลั่นแล้วก็ปรับปริมาตรจนได้ 250 มิลลิลิตร เดี๋ยวครูจะพูดถึงเทคนิคนะคะ การเตรียมสารละลายการปรับปริมาตรเนี้ย ในข้อมูลต่อไปนะคะ อันนี้คือแบบที่ 1 คือการเตรียมสารจากสารละลายบริสุทธิ์หรือจากสารเป็นเม็ดๆนั่นเองนะวิธีที่ 2 คือการเตรียมสารละลายเจือจางจากสารละลายเข้มข้น หลักๆก็คือเราต้องรู้ว่าสารละลายเข้มข้นนั้นน่ะ เราจะต้องเอาสารละลายเข้มข้นนั้นมาเท่าไหร่ ปีเปตมาเท่าไหร่ ดังนั้นก็ต้องคำนวณถูกไหมคำนวณหาให้ได้ว่าจะต้องเอาสารละลายเข้มข้นนั้นมาเท่าไหร่ แล้วเราก็เอามาเจือจางคือการเติมตัวทำละลายเพิ่มไป นะคะอ่ะ อันดับแรก แล้วรู้ได้ไงว่าเราจะต้องเตรียมสารละลาย เราจะต้องเอาสารละลายปีเปตสารละลายเข้มข้นมาเท่าไหร่ เราจะต้องคำนวณจำนวนโมลนะคะ คำนวณจำนวนโมลของตัวละลาย จำนวนเม็ดอะจำนวนเนื้อมันอะของตัวละลายที่ต้องการเตรียมว่าเราอยากได้ความเข้มข้นเท่านี้ต้องใช้เนื้อเท่าไหร่ มีจำนวนโมลเท่าไหร่ แล้วก็คำนวณปริมาตรสารละลายเข้มข้นที่จะต้องใช้ปีเปต คือเราจะต้องรู้ว่าเราใช้เนื้อมันเท่าไหร่ ใช้เนื้อโมลเท่าไหร่ ทีนี้เราก็ไปดูว่าแล้วเนื้อโมลเท่านี้ในสารละลายเข้มข้นจะต้องเอามาปริมาตรเท่าไหร่ นะคะ แล้วก็ปีเปต มาเสร็จปุ๊บก็เติมน้ำให้ได้ในปริมาตรที่เราต้องการ นะคะอ่ะเริ่มต้น ครูอธิบายอย่างนี้คือบางคนอาจจะงงว่าเอ้าทำไมความเข้มข้น มันแบบ มันใช้คำว่ายังไงเดียคือความเข้มข้นมัน ทำไมต้องคำนวณจำนวนโมลอะไรแบบนี้คือเราอยากได้ความเข้มข้นเท่าไหร่เราอาจจะดูว่าเนื้อสารมันมีอยู่เท่าไหร่ทีเนี้ยพอไปดูสารละลายที่เข้มข้นกว่าเนื้อสารมันแน่นกว่าดังนั้นเราจะเอาเนื้อสารมาแบบเป็นปริมาตรเยอะๆไม่ได้เราก็ต้องดูว่าสมมุติเราต้องการแค่แบบ10โมลเราก็ต้องไปดูว่า10โมลของสารละลายเข้มข้นมันจะต้องตักมาเท่าไหร่มันอาจจะใช้นิดเดียวก็ได้เพราะว่ามันเป็นสารละลายเข้มข้นมากๆเนื้อมันเยอะมากๆแบบนั้นนะคะอันดับแรกค่ะคำนวณโมลของโซเดียมคลอไรด์ เราอยากได้ อะไรเราอยากได้เท่านี้เราอยากได้ความเข้มข้น 0.01 โมลาร์ 100 มิลลิลิตร ส่วนสารละลายเข้มข้นที่มีอยู่ 0.02 โมลาร์ดังนั้นตัวที่เราอยากได้เนี่ยเราอยากเตรียม 0.01 โมลาร์ 0.01 โมลต่อ 1,000 มิลลิลิตร อยากได้เท่าไหร่ อยากได้ 100 มิลลิลิตร แสดงว่าต้องการเนื้อของโซเดียมคลอไรด์เนี่ย 0.001 โมลของโซเดียมคลอไรด์ แต่นักเรียนไม่รู้หรอกว่าจะต้อง pipette มาเท่าไหร่อ่ะมันถึงจะได้มาเป็น 0.001 โมล ตรงนี้นะความหมายคือถ้าใช้ก้อนเนื้อโซเดียมคลอไรด์มาเท่านี้ เอามาละลายน้ำ100 มิลลิลิตรจะได้ความเข้มข้นเท่านี้เลย แต่พอเราเตรียมจากสารละลายเราไม่รู้นี่ถูกไหม เราก็ต้องไปดูว่า ในสารละลายเข้มข้นนั้นน่ะถ้าจะเอามาเท่านี้โมลจะต้องเอาปริมาตรมาเท่าไหร่ คือมันเป็นน้ำนักเรียนนึกออกปะมันเป็นน้ำแล้วแบบเนื้อมันกระจายอย่างเงี้ย เราต้องการมาแบบสมมุติเราต้องการมา10 เม็ดอย่างเงี้ยเราก็ต้องดูว่าเราจะต้องเอามาเท่าไหร่เราจะต้องแบ่งมาเท่าไหร่ นะคะขั้นตอนต่อไปคือคำนวณปริมาตรของสารละลายโซเดียมคลอไรด์เข้มข้นเท่านี้ นะที่ มี 0.001 โมลว่ามันจะต้องใช้ปริมาตรเท่าไหร่ อ่ะเราอยากได้ 0.001 โมลนะแต่ว่าความเข้มข้นที่มีเนี่ยเขามีอยู่ 0.02 โมลต่อมิลลิลิตรอ้าวทำไมกูเอา 0.02 โมลไว้ข้างล่างเพราะว่ากูต้องการตัดตัวนี้แล้วมันจะได้หน่วยมิลลิลิตรแสดงว่ากูสามารถ pipette ตัวสารละลายเข้มข้นมา50 มิลลิลิตรเติมน้ำเพิ่มเข้าไปก็จะได้ความเข้มข้นตามที่ต้องการหมายความว่าตรงเนี้ย50 มิลลิลิตรจะมีเนื้อโซเดียมคลอไรด์อยู่ 0.001 โมล โอเคไหม นะตรงนี้ครูอธิบายวนๆนิดนึงนะเพราะว่าถ้านักเรียนเข้าใจ concept ด้วยเนี่ยจะง่ายเลย นะดังนั้นพอเรารู้ปริมาตรของสารที่เอามาเจือจางแล้วเนี่ยเราก็ pipette สารมาปริมาตรนี้ใส่ในขวดกำหนดปริมาตรในปริมาตรที่เราต้องการสมมุติเราต้องการเตรียม100เนาะเราก็ใส่ ในขวดกำหนดปริมาตร100แล้วก็เติมน้ำกันลงไปปรับปริมาตรจนมีปริมาตรเป็น100มิลลิลิตร นะคะซึ่งนี่ไฮไลท์อยู่ตรงนี้เขาบอกว่าถ้าจะเตรียมสารละลายให้มีความเข้มข้นที่แม่นแม่นแปลว่าได้ความข้นเท่านี้เป๊ะนะคะต้องใช้เครื่องมือและอุปกรณ์ที่มีความละเอียดเครื่องชั่งก็ต้องมีความละเอียดใช้ขวดกำหนดปริมาตรใช้ปิเปตแล้วคนเตรียมเนี่ยก็ต้องมีทักษะด้วยนะคะซึ่งบอกแล้วว่านักเรียนจะได้ฝึกฝนทักษะเนี้ยใน การทำปฏิบัติการที่โรงเรียนนะคะ โอเคซึ่งเดี๋ยวครูจะอธิบายในคลิปต่อไปแล้วกันนะคะอันนี้เป็นทฤษฎีให้เรารู้ว่าเบื้องต้นเนี่ยมีการทำประมาณนี้นะคะส่วน ทักษะกระบวนการวิธีเทคนิคต่างๆนะคะเดี๋ยวครูอธิบายในคลิปถัดไป นะคะ ขออภัยเสียงแหบนิดหน่อยนะคะที่โรงเรียนเพิ่งมีกีฬาสีมานะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าชอบถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครูด้วยนะคะแล้วพบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ